อย่าฝากอ่านอันที่เดียวเลย
ไม่ต้องแบ่งให้มันเท่ากันให้แบ่ง กันแดดกับเสือให้ปุ๊อย่างละหนึ่งก็ใครได้ตรงนี้ก็เอาตรงนี้ดิเออจะไม่ยากแล้วอันนี้ของประดาเอา
ก็ตอนพูดตอนแจกก็ค่อยบอกเขาเลือกเลย
เอาอีหยังมาเลือกหน้าเลือกหลังจะแม่นหลายเรื่องหลายเล่า
มายืนแล้วแล้วไม่ได้ได้คลิป
ไอ้ก็ว่าเขียนเสือไปเยอะไปเลย
ดิเนาะ
เมื่อไรไม่
ไปเยอะ
มา
ได้คลิป
ด้วยกันไป
ไอ้ปุ๊ปุ๊กับเสือมาเข้าที่ใกล้
อ้าวอันนี้ใครป้าดาป้าดาป้าดา
ก็ได้แต่ไอ้กาแฟเนี่ยแบ่ง
ไปพี่นิดไป
มาโอ้ย
กันเด้อจะให้ใครก็ได้ก็กล่องเนี้ยมันเป็นกาแฟห้ากล่อง
ไหนแล้ว พี่นิดไป
งามคู่คนเขานะ
ดันเมื่อวานนี่ได้เขา นี่มันกอดไปบนหลับพี่น้องเอ้ยเบ้าเองก็ได้เนาะเอา
กินก็แดด
ตัดออกหน่อยเด้อเบ้าเล่นเด้อ
ว้าว
รักนะจุ๊บจุ๊บ
แล้ว
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ขยับไปเนี่ยนะกูอยากไปหมุนกับเจ้านี่นะ
ยาชียับไปเองยาชีน่ะมันอยู่ในจอลายโพด
เมื่อมันก็เสือคนละสีเลย
เออผู้ละให้มันรุดจอไปเลยเจ้านั่นน่ะ
แล้วก็ยืนยัน
ดูดูจอ
ฮะ
ไป
นี้ด้วยดู
น่ะ
อย่าชี้มองไปเห็นตัวเอง
ดูจอนี้ด้วย
ไปคอยจีเบิ้งให้เดี๋ยวค่อยตั้งกล้องให้เดี๋ยว
เท่ากับลุงเท่าใจสีคือกัน
ดูดูจอคอยด้วย
ว่าก็ยืนเปลี่ยนนะเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวชุดเจ้าเขาไปเดี๋ยวค่อยจะบอกว่า
ไม่ไม่ถูกแล้วถูกแล้วเมื่อกี้แหละ
เดี๋ยวค่อยจะบอกเอียงหน้าเอียงหลังให้เดี๋ยวจะเชื่อเขาดีนาโอ้ยไม่นี่เลย
ถูกแล้วของคอยเมื่อกี้น่ะ
อ่าพี่นิดพี่นิดพี่นิด
เรียนเดี๋ยวเดี๋ยว
มานิดมา
นิดด้วยนิดด้วยพี่
เก้าคนทั้งหมดเก้าคน
นิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะแต่งให้เดี๋ยวให้ป้าแตนเป็นคนแจกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ค่ะ ว่าให้ดูกล้องเหรอ ข้าวพี่น่ะเยอะแล้วนี่แบบเต็มเล้านะ
ตัดออกเป็นเนี่ยเด้ออะไรที่ค่อยพูดสุภาพอะเอาออกให้หมด
แมน
เอาแต่ดีเยอะเลย
โอเค โอเค
เหมือนไม่ดาวเมื่อเช้าเหรอ
ห้ามลุงจับกล้องป้า ไม่จับป้องกัน
ยังขากล้องยังเป็นสี่ไหม
ปล่อยไปซื้อใหม่ซื้อใหม่
รถ เซ่หน้าเซ่หลังอยู่ละอ๋อจะผ้ากล้องล่มเหรอไหม
เออ
เออ เอา
ขากล้องหกร้อยไม่เสียดายกล้องหมื่น
เอ
ไปไปซื้อเลยมานี่
กว่า
ออ่ะเดี๋ยวสวัสดีพร้อมกัน
ไปซื้อเลย
สวัสดีพร้อมกัน
เออ
โอ้
ได้ยังได้ยัง
กล้องไผคืองามแต่ว่ากล้องเนี่ยวะ
ยังไม่จับยังไม่จับอ่ะจับกล้องกัน
ต้องเจ้าของบ่ได้มาโอนหัวช่องผู้อื่น
ใส่
หนึ่ง
เจ้านะ
เอากันตั้งกล้องให้เดี๋ยวเดี๋ยวกันตั้งกล้อง
ลุงชายาเร็ว
อันนี้
ให้อยู่
รอเขาก่อนรอเขาก่อน
เอารอเขาก่อนรอเขาก่อน
เอาไอ้ซ่องใหญ่เขาได้ถ่ายน้ำแน่
เออ
เริ่มกันหิวเขาวแล้ว
เออ
โอ้ย
เอา
เอ้ยเนาะ
อยู่หลังกล่อง
โต๊ะไม่หลบคน
อยู่หลังกล่องหัวตำเสา
แม่งเอ้ยเนาะ
สองสาม
กระยาสะดอก
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอา
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้เรามี
เอาทีละคนที่
สิ่งดีๆนะคะที่ทางอ่าลุงป้าและ
อ่า
FC นะคะ เดี๋ยวฟังจากป้าแตนเลยนะคะ
ไปรับจ้างงานที่ไหนเขาจะได้ข้าวคนละกระสอบ
ทำพื้นเป็นข่าวเลย
ทำก็ได้ข้าวเลยจากเมื่อวานนี้วันนี้ได้ข้าวสารไปกินแล้ว
อืม
ได้ ได้ไข่ได้
สุกเร็ว
อ่า
สบู่
มากจัง
วันนี้ก็ ไอคือไข่นี่ก็คือ FC เพิ่นไหว้แก้บนใช่ไหมแล้วก็มีมอบกับข้าวสารไปด้วยเลย คนละแผงแล้วก็มีสบู่ในรายชื่อลุงรายชื่อมาที่ FC ให้อ่ะ
อะไรครับ
รายชื่อ FC ที่ให้
อยู่อยู่ในกล่องเหรอครับ
ในกล่องไหนมา
กล่องนะครับ สบู่ที่เหลือ
แล้วอันนี้คือไม่อ้วนไม่อ้วนให้ไม่อ้วนนิวยอร์กให้อีกคนละหนึ่งร้อยเดี๋ยวถือโชว์ไว้ก่อน
เออ เอาขอลืมกด ขอลืมกดถ่ายพี่น้องเอ้ยบ่ได้จักกันเล
มืด
มาค่ะ
ย สมบัติตัวเล็กมาแล้วนะพี่น้องเอ้ย
เสือ
ป้าดาขอบคุณไม่อ้วนเลยนะคะ
ขอบคุณแม่อ้วนค่ะ
ขอบคุณแม่อ้วนครับ
แม่อ้วนนิวยอร์กด้วย
ค่ะอ่าแล้วไอ้
อ่า
แม่อ้วน
เปรี้ยวกับแอดมิน
พูดพูด
นิวยอร์ก
น้อยอะ
พูดพูดพร้อมๆกันขอบคุณแม่อ้วนนิวยอร์ก
ขอบคุณแม่อ้วนนิวยอร์กค่
ขอบคุณแม่อ้วนนิวยอร์ก
เอ
ะ
อ ต้องเดี๋ยวมันมีหลายอ้วนไม่เป็นไรหรอก
อันนี้ของเปรี้ยวกับแอดมินน้อย
อ๋อ
ค่ะ
เอาฝากใครไว้
ค่ะคุกก็ได้
ก็ได้ อืมแล้วก็มีคุณกองแก้ว
ฝากฝากปู้เหรอ
ให้สบู่สิบสิบก้อนให้
ปู้จะกลับบ้านแล้วนะมันเรียกนามารับแล้ว
ให้ป้าดาใช่ไหม
นี่ค่ะ คุณกองแก้วได้รับแล้วเด้
สบู่สิบก้อนแล้วก็
อนะคะ ขอบคุณมาก
คุณ
ๆค่
ลุงข้างหลังด้วยนะ
สมรปั
อืม
ะ
กฉิม
อะพูดไปแล้ว
คุณสมรปักฉิมให้สิบก้อนแจกทุกคน
คุณสมร
คุณแม่ติ๋มให้ยี่สิบก้อนแจกทุกคน
คุณแม่ติ๋ม
อ่ารวมหกสิบก้อน
แล้วก็ป้านิด
อานิด
ให้สิบก้อน แจกทุกคนมินน้อยด้วย
จ้ะ
แบบนี้ แล้วก็คุณโรแมนติกก้อยสิบก้อน แจกทุกคนทั้งหมดหกสิบก้อน
อ่า
อะหนึ่งสองสาม
ก็แบ่งแจกแจงกันไปแล้วได้คนละ
ข้าวหารเก่าได้เมื่อกี้นี่
ฮะ
ขอบคุณ
ข้าวหารเก่า
ขอบคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่มอบสบู่ให้นะค
คนละเท่าไหร่หกก้อน
สบู่คนละหก
ะ
มีแค่หาเหรอ
เอาสบู่มาโชว์สบู่มาโชว์
นี่
ได้รับแล้วค่ะ
เล่นในกล่องของใครลุง
คือ
พี่นิดนี่ใครอีกนะที่ว่าให้พี่นิดอะ
คือ อ่า นั่นแหละ นั่นแหละหกก้อนเนอะ
พี่นาค่ะ
พี่นาชื่อชื่อชื่อจริงๆของแกเลย
พี่นา หกก้อนนะคะหกก้อนนะคะ
พี่นันทนาค่ะ
คุณนันทนาอ่าคุณ
คุณไอ
ใช่
นันทนาอีก
แอนนันทนา
ให้พี่นิด
นิดมองเห็นไหมน่ะสีทำไม
เพิ่นเพิ่นสั่งไปแจกในบ้านนะคะ
เอ่อ ถ้าได้สามสิบก้อนคือคือบอกที่นี่เลย
ค่ะ
อ่า
สามสิบก้อนใช่ไหมให้ไปแจกกลุ่มในบ้าน
ค่ะ ค่ะ
อ่า
นี่ขอบคุณคุณพี่นันทนาด้วยนะคะ หรือ
ของของแม่อะไรเสือน่ะ
ค่ะนี่ก็
กันแดดกับกาแฟของใครนะ
ขอขอบคุณพี่นันทนานะคะที่ซื้อสบู่ไปแจกกลุ่มแม่บ้านนะคะ
อยู่ในอยู่เอออยู่ในถุงเอออยู่ในถุง
เพราะว่า
อ่า
พี่กุ๊กไก่
พี่นาอยากโปรโมทสบู่ให้ลุงด้วยนะคะ ขอบคุณพี่นามากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มากเลย แล้วก็
ของพี่กุ๊กไก่ก็จะมีกาแฟ
มาค่ะ
อ่า
มีกันแดดนะให้เสือกับปุ๊ครับผมขอบคุณครับ
ห้า อ่า อ่า ครับเหลือกล่องนึงให้ลุงก็ได้นะ มันมันบีเข่งบ่ได้นะ
แบ่งหาร
โอเค
ไอ้ผู้อนุญาตอามาจัดให้หนึ่งกล่อง
ก็ ครบไปเสร็จ
อะทีนี้ของลุงป้า
ข้าวของลุงป้าลุงไม่มีอะไรลุงให้ข้าว
อ่าให้ข้าวครับ
เออ
หลังเนี่ยอันนี้
อ่าหนึ่งสอง เดี๋ยว
อันนี้คือผลผลิตเมื่อปีที่แล้ว
ที่แล้วสี
เออ
นะ
เรียบร้อยไม่ต้องไปสีเลย
ก็กล่าวว่ามาให้ตอนนี้แหละ เพราะว่ามันอึด
อ่าทุกคน
กล่อง
มันอึดมันอยากตอนเนี้ย
ดูเอาข้าวมาทำอย่างนี้นี่
แต่ข้าวยังสวย
นะ
สวยเอาทำข้าวอย่างนี้นี่นี่
อยู่นะอ้าว
เอาอย่าลืมนะช่วงเนี้ย ข้าวมีคุณค่ามากที่สุดคือช่วงเราทำนานี่แหละเพราะข้าวมันจะหากินยากมันจะแพง
ค่ะ นี่นะคะ
ก็เลยให้ช่วงนี้
ตีกันครับ
นะ
อุ้ยยังหอมเหมือนเดิม
เพราะฉะนั้น
โอ้นี่ขาวขนาดนี้นะ
เมื่อวานที่ทำกันอะนะเมื่อวานที่ทำอะคือข้าวเจ้าทั้งหมด
หอมเหมือนเดิม
ปีหน้าก็จะได้ข้าวเจ้ากินกันอีก
ค่ะ อ่า
เออ
โอเคนะ
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลุงพลป้า
ขอบคุณลุง
ขอบคุณค่
แตน
พลป้าแตนค่
ะ
ครับครับอ่า
ะ
ขอบคุณ FC ด้วยนะคะที่
สาธุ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 จ้า
อนุเคราะห์นะคะยูทูบเบอร์ทุกคนดำน้ำวันนี้ก็หายปวดเอวปวดขากันหมดแล้วใช่ไหม
อ๋อยัง
ใคร
เดียวว่า
ส่วน
หายแล้วค่ะ
ส่วนไข่ไก่เมื่อวานเป็นไหว้แก้บนของใครยาชิ
บ้านญาติ
คุณ อารีรัตน์
อ้าวจำ FC กับบ่ได้บัดนี้คุณอะไรเนาะ
รัต คุณน้อยอา
คุณอาริรัตน์
คุณน้อยอารีรัตน์
ริรัต
คุณอาริรัตน์แก้ว แก้บนไข่ก็เลยให้ไข่ไปอีกคนละหนึ่งแผง
อ่า อ่า คุณอารีรัตน์มอบไข่ให้เนาะอ้าวถ้าไอ้มืดไม่เอาไข่ก็เอาให้ไอ้
ให้ยาชีไปเพราะไอ้มือไปกินกับยาชีอยู่
ไม่
อืม
อ่ะยาชีแกไม่เอานะแกเป็นคนมีเมตตาแกไม่เอาเลยไข่อ่ะ
ให้โลดให้บักเมื่อมันกินอยู่
อ๋อ ไอ้มืดมืดจะไปให้ปู่กับย่า
เออ
เออเอาไป
เออ
อ่า
เลย
งั้นแล้วให้พี่นิดไหมสักแผงไหม
ไม่ไม่คอยเสียสละให้นิตยานะ
เออเอาไป
ไม่ไม่เพราะเพราะที่บ้านคอยมีอยู่สองแผงแล้ว
อ่าไปพี่นิดไป
อ่าให้จะไม่มา
มันล้นมันล้น
อ่า
ยังไงก็
ขอบ
แบ่งปันค่ะ
ป้าป้าที่บ้าน
อ่าขอบคุณ
แบ่ง
ฝากไว้ให้ปู่กับย่าด้วย
พี่แอนแทนพี่นิดด้วยนะครับที่มอบ
ค่ะ
ป้าที่บ้าน
ไม่เป็นไร
ให้นะ
มีเยอะ
ค่ะ ไม่เป็นไร
โอ้อยากได้ยินเสียงย่าที่บอกโอ้ยให้พี่นิดเนี่ยมันมีพอดีเลย
มีเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแสดงว่าทุกคนเอาไปกันเยอะแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวซูมหน้าแกเยอะๆเด้อเด้อแผงมาเด้อนะเด้อ
ที่บ้านมีเยอะมีเยอะ ข้าวเหลืออยู่
อ้าว เก็บ
เอาแผงครับ
ไม่มันอันนี้ของของของน้ำมนต์น่ะสละให้อันให้มืด
เก็บ เตรียมแบก
ไม่ไรเขาเอาให้ไปแล้ว
แล้วอันนี้ไอ้เปี้ยก็ของไอ้แอนคนละแผงอันนี้
จ้านั่นแหละอันนั้นของไอ้เปรี้ยวไอ้แอนอันนั้นยกไว้ให้แล้ว นะยกไว้
เสือไม่ต้องให้ใครนะ
ยกไว้เหนือหัว
ใส่ถุงให้หมดเลย
อันนี้ไปให้ปู่กับย่า
แล้วนั่นน่ะเออ
ได
แล้วกัน
เสือไม่ต้องให้ใครนะไข่อะเอาไปไว้
้
โอเคทุก
ที่ครัว
อ่า
คนขอบคุณมากนะคะ
เอาไปทำไข่
ค่ะ
FC ที่
ป้าที่บ้าน
พะโล้
ครับ
มีปู่แล้วนะ
เป็นเรียกว่าให้กำลังใจยูทูบเบอร์แล้วนะวันกระดำนาเสร็จเลยวันเดียว
นี่ข้าวเจ้า
ได้กำลังใจ
เจ้าเอ๊ะเขาเหนียว
โอ้ยพวกเจ้าก็รีบเก็บเองเนาะเพิ่งได้สี่นาทีเอง
เต็มที่มากๆอะ
เอาได้แล้ว
ฝนจะตกมาแล้ว ก็เลยเป็นชั่วโมงเหรอ
ฝนจะตกแล้วกินข้าวหน่อยหิวข้าวแล้ว
โอ้ยหกนาทีกว่าเองนี่เนี่ยไม่ถึง
เออ
เดี๋ยวมานั่งกินข้าวร่วมกัน
แปดเลย
อยู่กินข้าวก็กินข้าว
อ่ากับข้าววันนี้ใครใครนะ
เออแม่วันวันคล้ายวันเกิด คุณแม่สนิทค่ะป้า
วันคล้ายวันเกิดคุณแม่สนิทเรียกกับข้าววันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมีใครอีกไหมรวมกันตรงนี้น่ะ มีคนเดียวใช่ไหม
จ้ะ
กับข้าวคุณแม่สนิทนะคะ วันคล้ายวันเกิดก็ลุง Happy Birthday แม่สนิท
เอาอันนี้ประดาลืมบอกนี่
ฮะ
เออ
ลืมบอกคุณต้นกองแก้วอ่ะ
เออป้ากองแก้ว
ลุง
ขอบคุณคุณกองแก้วหน่อยเจ้าได้ต่างหากได้น่ะน่ะ
จ้า
ขอบคุณแล้ว ขอบคุณแล้วตั้งแต่ต้นคลิปเลย
อันนี้ของ คุณกองแก้วให้แม่ดาหนึ่งโปสิบก้อนนะคะกลับ
ลุงถ่ายยังคลิปลุงน่ะ
บอกแล้วตั้งแต่ต้นคลิป
ขอบพระคุณมาก ๆนะคะ คุณกองแก้ว ตั้งแต่แม่ดาอยู่บ้านเขาบอกว่าซื้อโปรให้
โอเคค่ะ
อ๋อ
ได้รับแล้วค่
เออ
ร้อย
อ้าว
ะ
ฮะ
ซื้อโปรให้ทำไมได้สบู่อ่ะ
เอาก็โปรสบู่สิบก้อนนะ
อ้าวโปรเป็นผงซักผ้านะไม่ใช่สบู่นะ
เอา อ่ะลุงลุงมา
เอา
โอ
อวยพรวัน้คล้ายวันเกิดแกหน่อย
ย วันเกิดแม่สนิทมาเลย
แม่สนิทมาลุงมา
อ๋อ
เออ
ลุง มาอวยพรแม่สนิท
อ๋อ วันเกิดคุณแม่สนิท
มีกับข้าววันนี้
ถือถือถือกล้องให้ลุงหน่อย
แล้วครับ ครับ
นี่นี่คือ
ก็วันคล้ายวันเกิดนะครับ วันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่สนิทดาวไทยสงฆ์นะครับ
ก็พูดอยู่หลังกล้องแล้ว โอ้
อ่าเดี๋ยว
ย
อ่ะ
ก็ว่าผ่านอะไรกันเลยดอก
มามามาลุงลุงเข้ามาลุงเข้ามาก่อน
เอาหนูจะถือให้
จ้าสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณแม่สนิทดาวที่สงฆ์นะครับ ที่มอบอาหารกลางวันให้กับยูทูบเบอร์นะครับ
ขอให้แม่สนิทมีอายุ
ก็วันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่สนิทดาวไทยสงฆ์นะครับ ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขสมหวังทุกประการนะครับ ขอให้ท่านอ่ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสำคัญที่สุดนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเย็นนี้ก็มีรำอวยพรด้วยค่ะ
ขอให้แม่สนิทมีความสุขความสุขมากๆนะค
อ๋อตอนเย็นเหรอ
ใช่ค่ะ
ะ โอเคทุกคน
ค่ะขอบคุณคุณแม่
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ขอให้คุณแม่
ับ
ค่ะฝนมา
สุขภาพร่างกายแข็ง
ขอบคุณผู้ใหญ่
แล้ว
แรง
ใจดีทุกท่านครับผม
Happy birthday นะ
มาเลยฝน
FC
คะ
พลังเงียบอุ้ย
กินข้าวต่อ
ข่าวดีข่าวดีเอา FC มา
รอยังรออยู่ FC พลังเงียบ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แอนสวัสดีค่ะเป็น FC วาสนาลูกอินค่ะ
สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนแบบไหนปลอดภัย
แปดสามสี่
พี่อินเข้ามา
FC
พอดี
อ๋
มา
อ๋อ
อ
สำหรับคลิปนี้ขอจบที่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้มาพอดีเลย